นี่ครับ โอ้ย อ้าว กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้พ่อก็หนุ่มอีสานอารมณ์ดีอีกแล้วครับผม <laughs> หนุ่มอีสานเฮ็ดกินเองครับ วันนี้หนุ่มอีสานเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าแล้วครับเนาะ แต่ว่าก่อนที่ไปกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หนุ่มอีสานก่อนนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ เพื่อจะได้ติดตามหนุ่มอีสานในคลิปหน้าครับผม <laughs> กะซั้นเฮาไปเบิ่งกันเลยครับว่าหนุ่มอีสานเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีหยังมื้อนี้ครับผม เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้ เฮ็ดหยังกินเช้า ไปกันเลยครับผม <laughs> ไปกันเลยครับ นี่แหละครับ มื้อนี้เมนูของหนุ่มอีสานมื้อนี้ครับผม มันคือไส้หมูครับผม ไส้หมูครับผม มื้อนี้ของหนุ่มอีสานเนาะ เมนูของหนุ่มอีสานครับผม หนุ่มอีสานหมักเรียบร้อยแล้วครับผม หมักห่อน้ำมันหอยเรียบร้อยแล้วครับ กับซีอิ๊วดำ นี่แหละครับ หนุ่มอีสานตั้งหม้อนึ่งไว้แล้วครับผม ใส่นึ่ง ใส่แบบนึ่งแบบนี้ครับผม หนุ่มอีสานก็เดี๋ยวใส่ลง ใส่นี่ลงครับ ใส่หมูครับ ใส่ไส้ใหญ่หมูครับผม ไส้ใหญ่หมูของมันเอาปิดไว้ครับ นี่แหละครับ ปิดฝาหม้อไว้ประมาณสัก 10 นาทีหรือ 15 นาทีครับผม ใส่ว่าไส้หมูครับผม มันบ่สุก บ่ยาก ใส่ลงไปเบิ่งครับผม ไปต่อครับ บ่ต่างกันครับ น้ำจิ้มครับ เผ็ด บ่ต่างกันครับ น้ำตาลครับ น้ำตาล ใส่ไปเลย น้ำตาล น้ำจิ้มซีฟู้ดของหนุ่มอีสาน พริกกระเทียม ตำครับผม ตำมันแหลกๆครับ แล้วแต่คนติดน้ำจิ้มซีฟู้ดกับสูตร บางคนสูตรแต่ละคนบ่คือกันครับ นาวครับ บักนาวอีกเลย บักนาว มะนาว มะนาว เลมอน เลมอน น้ำปลาครับ น้ำปลา ใส่เข้าไปครับ ปลาเฮาสูตร ปลาเฮา ใส่นิดหน่อยครับ หน่อยครับ น้ำกระเทียม อันนี้น้ำกระเทียม น้ำกระเทียมดองครับ ใส่เพื่อให้มันตัดเค็มนิดหน่อย มันจั่งสิบ่เค็มโพด นี่แหละครับ ใส่หอมเนาะ ใส่ใบขึ้นฉ่าย ใส่ไปเลยครับ ขึ้นฉ่ายลงไปหน่อยเพื่อให้หอม หอมหอม แล้วก็ ใบหอมเปรย์ครับ หอมเปรย์ ผักชีฝรั่งเนาะเกิดผักชีฝรั่งบอโลเขารู้กัน นี่แหละครับหั่นแบบง่ายๆครับผมทำแบบภาษาบ้านๆครับ ต้องไปซีขี้รีตองอย่างมากมาย ต้องเห็ดแบบบ้านๆ แค่นี้ครับ สุดยอดแล้วครับ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด นี่แหละครับผมกลับมาพอกัน มากินกับไส้หมูนะครับเนาะ ไส้หมูครับนี่ครับหนึ่งอีสานหนึ่งไส้หมูครับนี่นะครับ ของโปรดหนุ่มอีสานเลยครับนี่ครับ <laughs> มากินนำกันครับนี่ก็มีผักมีหยังกินนำกันหลายๆน้ำจิ้มก็เฮ็ดกินเองครับผมหนุ่มอีสานเฮ็ดกินเองเนาะ ภาษาเฮามา กินกันเลยครับนี่ครับ เลยเอาจู่เลยครับนี่ครับ โอ้เส้นใหญ่ครับเนี่ย นี่เลย ผมยอด ผักหน่อยครับ ไก่หมู มันยอดเลย ผักหน่อย อ่ะนี่ และนี่ นี่ครับ ครับ นะครับ เรากลัวอะไรเลยนะ น้ำน้อยครับนี่ครับน้ำ ไข่หมูล้วนหนึ่งครับมันเป็นหนึ่งเอาหน้าเนาะหนึ่งแล้วเขาก็มาจุก ครับ จิ้มซีฟู้ด ผัก ให้ผักไม่หลายมันยังบอกเข้าครับ ขันน้องหนึ่งเดิมมันก็จะเปื่อยครับไอ้เท่ากันหนึ่งดึงมันโดนเอาเนาะ นี่เลยจิ้ม สุดยอดอลังการงานสร้าง เยี่ยมเลยครับ แซ่บ ใส่ผักไม่หลายโอ้สุดยอดเลย จิ้มแต่ผักก็ได้ แต่ข้าว น้ำร้อน จิ้ม นี่ครับ แล้วแต่ มาเลยมาเลยของกัน แลดิ แลดิมาสั่นปัจจัยโยดบ้านเขาเอิ้นหัวไชเท้ามันเป็นหัวไชเท้าฝรั่ง เห็นก็กินแล้วเป็นแซ่บเลย มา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 เนี่ยครับ เว้ยลองเห็ดกินเบิ้งผมเป็นยังครับเพราะว่ากันครับเห็ดลองกินเบิ้งครับแซ่บไปนี้เนี่ยใส่เนี่ย สุดยอดสุดยอด อย่างอ่านมีแห้ง เดียวมีแห้ง ผัก เนี่ยจุ นี่ครับ โอ้ย ย่อยดีครับแซ่บ เป็นผักไม่หลายครับยัง ต้องแก่ข้าวกินผักกินผักตรงอีสานเรากินผักนะครับเนาะ จะบอกใครเลยครับ แซ่บแซ่บแซ่บ วันนี้กินทั้งที่รวมแล้วแหละครับ ไปกินบ้องเบิ้งครับผมพี่น้อง เลยมักก็ลองให้กินเบิ่ง สุดยอดเลย กินแล้วฟินเนาะ นะครับ ยอดเลย ครับ เนี่ยครับ นึ่งเปื่อยๆ บ่ต้องยำโดน ไส้หมู มาจากตลาด แซ่บ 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 นี่ครับ ลุกมาเลย เป็นผักกับแกล้ม อีสานนี่เห็นไหมผักนี่ ไม่ใช่ครับ อีสานผักหลาย แซ่บ แซ่บอีหลีครับ แม่นบ่อีหลีนี่ บ่อีหลี แซ่บอีหลี มา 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 มากินกันครับ เนาะ ลองเบิ่ง แซ่บ กินแล้วฟินเลยวะ นี่แหละ ของแซ่บของคนอีสาน ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมกว่าเข้มดอง กินแล้วฟินเนาะ สำหรับ เพื่อนที่เขามาแวะมาชมกันเพื่อขอบคุณหลายนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันครับนี่ครับ นี่ฮะ อย่าลืม ให้กำลังใจทุกอย่างนะครับเด้อ กดไลค์กดติดตาม แล้วน้องอีสานก็ไปเยี่ยมครับ มาเยี่ยมบ้านอีสานแล้วอีสานก็เดี๋ยวไปเยี่ยมน้ำครับ นี่ครับ นวดนี่ อ่าฮะ ของต่างครับ แซ่บเลยครับ ไม่สั้นครับ บอกกันมานี่นะครับเนาะ ยังไปกันจังพ้อกันใหม่อีกทีนึงครับผม ท่านครับ ที่อีสานครับมีแพงเท่านี้นะครับ ไงยังพ้อกันใหม่ครับผม ก่อนที่ไปอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ อ่ะ ต่อเลย